วันนี้นะครับพวกเราสองคนจะมาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรโบราณให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันครับปกติน้ำตกอ่ะ
อืม
หยิบขึ้นมาใช่ไหมที่เราเห็นเนี่ยในก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะบีบเลือดแล้วก็รีบไปโปะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาหนังไก่เนี่ยผสมเข้าไปด้วยเขาเรียกว่าแทนกากหมูแต่กากหมูมีไหมกากหมูก็มีไม่งั้นมันจะไม่ครบรสมันต้องมีกระเทียมมีกากหมูแต่เราจะเอาหนังไก่ของเราเนี่ยใส่เข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความอร่อยครับคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการทำอาหารนะคุณผู้ชมอย่าไปท้อและอย่าไปดราม่าเพราะการทำอาหารจริงๆแล้วเนี่ยการทำเนี่ยไม่ยากนะ
ใช่ อ่าฮะ ได้ใช่ไหม อืม ใช่ครับ
แต่การเตรียมเนี่ยยากมากกว่าจะหั่นกว่าจะเตรียมกว่าจะทำอะไรต่างๆนานา
ฮะครับอ๋อครับ ไม่ไหวครับทนไม่ไหวครับ
ทนไม่ไหวไปเอามาอีกชามนึง
อ๋อไปเอามาอีกชาม
ไม่ใช่ห้องน้ำ
เอาอีกชาม
อ๋อนึกว่าห้องน้ำ
<laughs> ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุยเลยฮะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเห็นนั่งกินอร่อยขนาดนี้ต้องบ้างแล้ว
โอ้โห อันนี้ชุดใหญ่เลยนะ สวัสดีครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้นะครับพวกเราสองคนจะมาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรโบราณให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันครับ
คือคลิปเมื่อวานนะ
แต่ว่าบอกโบราณไว้ก่อน อันนี้ก็คือว่าเราบอกโบราณไงเพราะมันดูเหมือนโบราณ
ใช่
ทำไมถึงโบราณเมื่อกี้ถามแม่มาละสูตรนี้คุณแม่เป็นคนคิด
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แม่เขาบอกว่าปกติน้ำตกอ่ะ
อืม
หยิบขึ้นมาใช่ไหมที่เราเห็นเนี่ยในก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะบีบเลือดแล้วก็รีบไปโปะใช่ไหมแต่นี่แม่เขาบอกเขาเอาเลือดเอาเครื่องปรุงเอาเหมือนแบบเป็นแบบยาจีนเครื่องตุ๋นใส่รวมไปในหม้อ
ใช่ อ่าฮะ ถูกต้อง โอ้
น้ำซุปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าดำๆข้นๆเลยแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาหนังไก่เนี่ยผสมเข้าไปด้วยเขาเรียกว่าแทนกากหมูแต่กากหมูมีไหมกากหมูก็มีไม่งั้นมันจะไม่ครบรสมันต้องมีกระเทียมมีกากหมูแต่เราจะเอาหนังไก่ของเราเนี่ยใส่เข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความอร่อยครับ
ข้นๆใช่ไหม ได้ใช่ไหม อืม
เอาที่พอใส่หนังไก่เข้าไปนี่คิดว่าความพิเศษที่เพิ่มขึ้นจะมีอะไรบ้างเลย
มันก็ texture ในการเคี้ยวอยู่ละ
ของเราน่าจะ
มันก็จะแบบว่าหอมอร่อยหนึบๆหนึบๆเหตุผลที่มันหนึบๆจริงมันกรอบแต่พอมันไปโดนน้ำมันจะดูดน้ำไง
ออก นิ่มๆหนึบๆเออของเราอ่ะ ใช่ ใช่ครับ
มันก็เลยจะกลายเป็นแบบหนึบๆแทน
หนังไก่อะไรนะพี่หนังไก่อะไรต้องพูดย้ำชื่อแบรนด์
หนังไก่กรอบมีเฮนี่
ไก่กรอบ
คือตั้งใจว่าให้คนดูเนี่ยเขาสามารถเอาไปขยำขยี้ใส่แทนเจียวกากหมูได้ด้วย
ได้หมดเลยเพราะบาง EP เนี่ยเราเอาเป็นขยำเหมือนมาม่านะขยำขยำขยำแล้วเราก็โหลดกับข้าวแล้วก็ผัดก็ย้อนกลับไปดู EP นั้นได้คือมันทำให้หลายอย่างมากเพราะว่าเหตุผลที่เราเอามาปรุงอาหารเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้มันจำเจ
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าโหกินมานี่เราขายได้ประมาณเดือนนึงเต็มๆละคุณผู้ชมบอกเลยว่ากินเนี่ยบางทีบางคนแบบอยากจะให้เราเนี่ยทำเป็นแบบอย่างอื่น
ครับ
เอาไปทำยำไหมเอาไปทำต้มเอาไปทำผัดเราก็ทำให้คุณผู้ชมดูได้เพราะว่าเหตุผลที่ทำได้เพราะว่ามันไม่ใช่แป้ง
ใช่ครับ
นี่คือหนังไก่ 100%นะครับไม่มีแป้งเลยเพราะว่าถ้ามีแป้งเนี่ยเอาไปปรุงอาหารไม่ได้
ใช่ครับ
ครับ
มันก็จะแบบเหมือนกินแป้งอ่ะรสชาติไม่ได้แต่นี่
รสชาติมันก็ยิ่งจืดเข้าไปอีก
ใช่
มันเป็นหนังไก่จริงๆยิ่งเอาไปโดนน้ำร้อนนะแบบเอาไปต้มหรือเอาไปลวกนะเอาไปผัดนะหนังไก่นี่ texture นี่ได้เลยเหมือนหนังไก่สดๆเลย
คือชัดเจนเลยอะ ใช่ครับ
นั่นแหละครับผมวันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าจะทำก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าคุณแม่เขาทำก๋วยเตี๋ยวไว้อยู่แล้วก็เลยอยากถ่ายคุณผู้ชมดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณที่บ้านผมทำเนี่ยเป็นยังไง EP ก่อนๆเราทำเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งเอาซอสมาคลุกไปแล้วไง
ครับ
วันนี้ดูแบบก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณบ้างคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการทำอาหารนะคุณผู้ชมอย่าไปท้อและอย่าไปดราม่าเพราะการทำอาหารจริงๆแล้วเนี่ยการทำเนี่ยไม่ยากนะ
ใช่ครับ
แต่การเตรียมเนี่ยยากมากกว่าจะหั่นกว่าจะเตรียมกว่าจะทำอะไรต่างๆนานาแต่เราพยายามให้คุณผู้ชมเนี่ยดูและแคปไว้เลยบางคนดูใน YouTube อย่างเงี้ยนะฮะก็ดูตามไปกดพอดกดหยุดแล้วก็จดสูตรนี่คือเทคนิคแต่บางคนดูในช่องทางอื่นๆอย่างไอ้นั่นอ่ะมันต้องสั้นๆไวๆ
อืม ใช่ ใช่ครับ
มันก็อาจจะยากนิดหนึ่ง
แต่
จริงๆนี่
มันไม่ยากจริงๆมันก็แค่แคปไปเฉยๆก็ได้แล้วครับ
ใช่
ใครดูตั้งแต่ EP แรกตอนนี้เปิดร้านอาหารได้แล้วนะ
ใช่เพราะเราทำไปหลายเมนูมากเดี๋ยวต่อไปเราจะพัฒนาเราการที่เราไปให้คนอื่นทำบ้างละ
ใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะตอนนี้เรามีอยู่เหมือน2ช่วงนะ
ครับ
ช่วงผมทำอาหาร
ใช่
3ช่วงเลยด้วยซ้ำช่วงเราเล่น <laughs> ละครกัน
ช่วงอะไรสาระอีก
ไร้สาระไร้สาระเรา
ช่วงเราไร้สาระเหตุผลที่ต้องไร้สาระเพราะว่ามันคิดเมนูไม่ออกไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมมันจะทำอะไรต่อไป
เพราะว่าผู้ชมไม่ยอมส่งมาให้เรานั่นเอง
ใครชอบคอนเทนต์ไหนต้องคอมเมนต์มาบอกด้วย
ใช่
อีกอันหนึ่งก็คืออันที่3นั่นก็คือตอนที่เราไปเที่ยว
อ่าใช่ใช่
เราก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าเฮ้ยอาหารแต่ละมุมของโลกเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้คนก็ชอบเยอะล่าสุดทักกันมาเยอะเลยที่ไปกินโจ๊กเขาแค่ตะเกียบที่แบบต่างสีอ่ะ
ใช่ เออแค่นั้นเอง
คนงงโอ้โหคนถามมาเยอะมาก
จริงๆบ้านเราก็มีนะจริงๆแล้วอ่ะมีใช่ใช่ครับ
จริงๆบ้านเราก็มี MK ไง MK ก็เริ่มทำละ ไอ้วัฒนธรรมแบบนี้มันมีมานานแล้วคือคนจีนเขาจะถือกัน
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือว่ามันจะต้องมีตะเกียบกลางนั่นเองเพราะเขาไม่มีช้อนกลางคนจีนอ่ะเขาจะตะเกียบในการหนีบอาหารมาใส่ถ้วยของเขาแต่หลังๆมาพอยุคโควิด
อืม ใช่ ใช่ครับ
MK ทำตามเห็นไหมเนี่ยคือคนสนใจนะเวลาเราไปแบบว่าชิลเอาท์ทั่วโลกก็ถ่ายอาหารมา
ใช่ครับ ในต่างแดนนี่คนจะชอบมากสังเกตหลายครั้งนะ
อ่ะวันนี้จะถามเยอะเหรอโอ้โห
FC ถามนิดนึง ถามนิดหน่อย แล้วเป็นไปได้ไหมที่บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากให้พี่บอกว่าไปซื้อของมาชิมเพราะว่าบางคนเนี่ยทำอาหารตามไม่ไหวอะแต่ชอบตอนชิมมาก
อืม
คุณผู้ชมครับอย่างนั้นเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยเราจะเอาสินค้าของชาวบ้านเนี่ยมา collab กับหนังไก่เรา
ใช่ครับ
อยากให้เราเอามา collab กับอะไรอยากให้เราเอาอะไรมาชิมกับหนังไก่เอามาปรุงรสกับหนังไก่หรือว่าเอามาทำเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารก็เขียนมาบอกเรา
อืม แนะนำมาได้
เดี๋ยวเราจะแบบไปนะไปเอามาก็โจทย์ของเราก็คือว่าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผู้ชมเขียนมาเนี่ยแล้วบอกเรามาให้มันเข้ากับหนังไก่นะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเอาตุ๊กแกมากินกับหนังไก่หรือเอาอึ่งชัยโยมากินกับหนังไก่อันนี้มันไม่เข้ากันเพราะฉะนั้นเอาเป็นน้ำพริกเครื่องปรุงน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเอามาปรุงกันนะก็
อืม เออ ใช่ครับ
เราจะได้แบบคิดเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
อืมใช่ครับ
ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวนิดนึงครับสัมภาษณ์พี่เทพหน่อยเป็นไงบ้าง
นะครับ
ไปไหนมา
ไป
ไป EP ที่แล้ว
พักผ่อนมาครับ
คือส่งหนังไก่หน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ออเดอร์หนังไก่
ช่วงนี้โอ้โหออเดอร์แม่งเยอะมากอันนี้แบบแพ็คกันไม่ทันขอบคุณมากเลยนะครับที่แบบว่าสั่งกันมารัวๆนะครับสั่งกันเยอะมากนะครับผมก็แพ็คกันแบบเต็มที่นะครับหลักๆผมจะดูแลหลังบ้านเป็นพิเศษเลยแล้วก็จะแพ็คแล้วก็
ทีมงานช่วยอยู่
พอคนส่งสั่งซื้อปุ๊บผมก็ปริ้นปุ๊บแปะเลยจบ
จัดส่งไวเพราะว่าขนส่งไม่ทันพี่เทพส่งเองเลย
ไปส่งเองเลย
เออ
ครับเรามีรถอยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมนะสั่งกันเยอะๆนะครับใครยังไม่ได้ชิมนะคุณผู้ชมนี่ 2รสชาติรอคุณอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกัน
ไปดูวิธีการทำครับว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณนั้นมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
โบราณ
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้มาอยู่ในครัวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำซุปเตรียมไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นน้ำซุปตุ๋นยาจีนที่บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบโบราณอันนี้เราใส่ปรุงไปเรียบร้อยแล้วแต่วิธีการตุ๋นเนี่ยของคุณแม่ที่ผมเห็นนะคือเขาก็จะใช้กระดูกหมูและก็หมูชิ้นเอาไปต้มรวมกันก่อนเพื่อให้ได้ความหวานเนี่ยออกมาให้มันสะเด็ดอยู่ในน้ำซุปแล้วเสร็จแล้วก็ตักทุกอย่างออกมาให้เหลือแต่น้ำเปล่าๆตักออกมาเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบหมูตุ๋นเป็นแบบอะไรแบบนี้มีตับมีเครื่องในเห็นไหมว่าเครื่องในเนี่ยพวกตับพวกเครื่องในเนี่ยมันก็จะเป็นเลือดอยู่แล้วก็จะทำให้น้ำเนี่ยสีออกมาน่ากินและนี่ก็เป็นกากหมูแล้วก็หนังไก่กรอบมีเฮของเรานะครับลูกชิ้นแล้วก็เครื่องปรุงต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ไก่กรอบมีเฮ
ไฮไลท์ของเราไฮไลท์ของเราคืออะไรพี่
ๆไฮไลท์ของเราคือหนังไก่กรอบ
ไฮไลท์ของเราคืออะไรครับท่านประธาน
หนังไก่กรอบอยู่แล้ว มันชัวร์อยู่แล้ว
นี่นะครับฉะนั้นเนี่ยบ้านไหนไม่มีวัตถุดิบอะไร
ครับ
ขาดได้แต่ที่ขาดไม่ได้คือ
ขาดได้ หนังไก่กรอบใช่อย่าขาดหนังไก่กรอบไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวจะไม่อร่อยทันที
หนังไก่กรอบมีเฮ
อ่า
ใช่เดี๋ยวทำให้ดูนะ
อ่า โอเคเส้นอะไรครับเส้นเล็ก
เอาเส้นเล็กก่อนเส้นเล็ก
โอเคไปมา
ผักนิดนึงเนี่ยฮะเราเตรียมชามอันเล็กๆมาให้เราเหมือนแบบแนวก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะว่า
นี่อันนี้
จะจัดแต่งสวย
อ้าว
สวย
ในฐานะที่เคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชามนี้ประมาณกี่บาทครับพี่
ชามนี้เมื่อก่อนเราขายก็คือ45 บาท
ก็ขายแพงอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยไม่แพงเราให้เน้นๆ
อ๋อให้เน้นๆ
ใส่อะไรบ้างครับ
แยก
เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ไปนะตับสัก
แยกแกงนี่
นิดนึง
2 ชิ้นนะเอาเยอะไหมฮะลูกค้าลูกชิ้นสัก2 ลูกพอ
เดี๋ยวหมด
ผมขอไม่พิเศษอะไรเลยขอพิเศษหนังไก่แล้วกันเพราะว่าอร่อยสุดแล้ว
พิเศษสุดละ
โอเค
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อคือมันลวกในหม้อนี้
ถูกต้อง
ใช่เขาเรียกเป็นเนื้อสด
แยกกันแยกกัน
หมูนี่ต้องกินสุกนะ
ครับ
กินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบไม่ได้หูดับ กากหมูกับกระเทียมนิดนึง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับโอ้โห
หนังไก่กรอบตามีเฮ
เน้นๆนะคุณลูกค้า
ครับผม
บวกกับนี่ฮะขี้มือพ่อครัว ก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยทำง่ายแสนง่ายบอกแล้ววิธีการทำอาหารเนี่ยทำง่ายมากยากอย่างเดียวคือการเตรียมเพราะฉะนั้นเสร็จแบบนี้แล้วเราใส่หนังไก่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชิมกันครับ
ไฮไลท์ของเราคือ
หนังไก่กรอบ พร้อมครับ ดูเส้น
โหน่ากินเนาะ
ใส่พริกใส่
อืม
น้ำตาลไปหน่อยโอ้โหลงตัวมาก
อันนี้คือเส้นเล็กเนาะ
เส้นเล็กฮะถ้าเส้นใหญ่จะเห็นว่ามันใหญ่
อะไร ใช่ครับ
ใช่พี่แล้วเวลาพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวสั่งเส้นใหญ่พี่สั่งไง
เส้นใหญ่
ใช่
สั่งไง
ยังไง
ผมไปเจอมา
สั่งไง
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แม่ค้าถามเอาเส้นอะไร
อ่า
ก็เลยบอกว่าพ่อเป็นตำรวจแม่เป็นนายอำเภอ
อ่า
ลุงเป็นสส
เออมึงใหญ่จริงแล้วแหละ
แม่ค้าบอกอ๋อมึงเอาเส้นใหญ่เหรอ
เออใหญ่อะใหญ่ใหญ่
อ๋อโอ้โหเข้าใจยากเหลือเกิน
โอ้โห
ชิมดีกว่านะ
แม่ค้าไม่ตบเหรอไง
อย่าไปไร้สาระกับเรื่องนี้เลย
ฮะครับอ๋อครับ ไม่ไหวครับทนไม่ไหวครับ
ทนไม่ไหวไปเอามาอีกชามนึง
อ๋อไปเอาไปชาม
ไม่ใช่ห้องน้ำ
อ๋อนึกว่าห้องน้ำ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุยเลยฮะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเห็นนั่งกินอร่อยขนาดนี้ต้องบ้างแล้ว
โอ้โห อันนี้ชุดใหญ่เลยนะท่วมเลยของพี่เทพเนี่ย
โอ้มันน่ากินขนาดนี้ขอเต็มที่หน่อย
ไอตัวเนี้ยอร่อยมากเลยตัวเนี้ยเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยเหมือนแบบเป็นแบบของชิมเลย
อะไร
เฮ้ยไม่
อ้าว
อร่อยอร่อยไหมเอาเมื่อกี้
ลม
อุ้ยน้ำซุปอร่อยแล้ว
อาหารคลีน
อร่อยอร่อยมากเลยอะแต่ว่าต้องใส่พริกนิดนึงครับเพราะว่า
เอาเป็นคนนี่ปรุงรสปกติ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือแค่ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วครับแต่ว่าอยากใส่พริกนิดนึงครับ
ไม่ปรุงเขา
นี่นะ
อยากรู้ว่าแทนกากหมูเจียวได้ไหมเอาเนี่ย
งามๆ โอ้โหสบายคือกากหมูเจียวอ่ะมันจะไม่กรอบไงมันจะนิ่มๆแล้วพอกัดไปมันจะมีน้ำมันกับความหอมของมันหมูออกมาแต่หนังไก่เราเขาเรียกว่าเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
texture ของความอร่อยเข้าไปอีก
คือเรายอมรับว่ากากหมูเจียวอร่อยแต่หนังไก่เราก็อีกแบบนึง
อืม
ยังกรอบอยู่เลยยังมีความกรอบอยู่เห็นไหม แต่ว่ามันไม่ใช่แบบออกมาจากถุงไง
อืม
อร่อยมากคุณผู้ชมไปทำกินกันเยอะๆนะครับแบบนี้คือ ง่ายๆเลยฮะคือเตรียมแค่น้ำซุปอย่างเดียวที่ยากน้ำซุปก็มีอะไรบ้างส่งมาขอสูตรคุณแม่ผมได้นะครับเดี๋ยว ส่งสูตรไปให้คุณผู้ชมนะครับพอเตรียมเสร็จแล้วก็เตรียมเอามาลวกกับสิ่งที่คุณต้องการได้เลยและก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหนังไก่กรอบมีเฮของพวกเราลองเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวดูรับรองว่าโดนใจครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืมนะครับอยากสั่งซื้อหนังไก่ของเราก็มาทางช่องทางออนไลน์ได้
ใช่ครับ
หรือว่าในทาง Facebook ก็มีนะครับทาง YouTube ก็มี
ใช่ครับ
ทาง TikTok ก็มีนะครับทางออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบวงจรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีตัวแทนของเราเอาไปขายในร้านสะดวกซื้อและก็ร้านคาเฟ่ที่เชียงใหม่ก็มี
หลายร้านเลยครับ
นะครับยังไงก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมสั่งซื้อทางออนไลน์ก็จะไวที่สุดนะครับ
ง่ายด้วยครับ
ติดต่อกันเข้ามานะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมหนังไก่กรอบมีเฮของพวกเรานะครับและสำคัญครับใครมีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับส่งมาให้พวกเรากันด้วยนะครับเราจะได้เอามาทำให้กับคนที่เรารักกินกันแล้วก็เอามารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบรายการของเรานะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ
Subscribe ให้กับฟิล์มด้วยนะครับจะได้ผลิต EP ต่อๆไปกับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับและ EP ต่อไปเราจะทำเมนูอะไรคอยติดตามนะครับบ๊ายบายครับ มาดูการทำมาม่ายำกันครับวันนี้แล้วเอามาม่าไปลวกเสร็จใช่ไหมวันนี้เราจะไม่ใช้ผงมาม่าในการปรุงเพราะว่าบางที่เขาอาจจะใช้ผงไปนิดนึงแต่เดี๋ยวรสชาติมันจะโดดไปเพราะผงมาม่ามันจะออกเค็มก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปหั่นไปอะไรเตรียมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างไปปั่นเพื่อความรวดเร็วจริงๆหรือว่าจะยำเลยก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ยำไปเลยก็ได้แต่
มันแล้วแต่คนชอบไง
ราดดีกว่าผมเอาราดเพื่อความสวยงาม
นะ
หนังไก่มีเฮ มีเฮ
ทุกซอง
เออ